นั่ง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 ศึกษาลูก
นี่นี่เธอเธอสองคนป่วย
ไม่มีดอกเอ็มดูดิ ไปดูเลย
ไม่รู้ว่าไปไหนไปไหนดีครับ
เอ่อ พีดอกเลยเหรอเข้าแล้วจริงเข้าแล้วจริงก่อน
ต้องกลัวเขา
เอาไปนครพิงก่อนไป
นี่ครับไม่เท่าก่อนไม่เท่า เออเอา บี พี เอานอนหลับมานะ ดูมัน บี พี ด็อกอ่ะอ๋อนี่โอ้ยหัวปิ้นมาแล้ว
ไอ้จำไม่ หัวปิ้นไปละ
มากันเลย
อันนี้ยาที่กินไปตะกี้เนอะเคสนี้ยาที่กินไปตะกี้
หัวปิ้นอ่ะโอ้ยปิ้นมาเลย
โอเคอ่ะนอนหัวแรกไปก่อนนะ
มั่นใจน่ะน่ะที่นี่แห้งแห้งน่ะ สติ๊กเกอร์ไทยโอ้อะไรพวกมั่นใจได้น่ะกี่น่ะ ไม่จ่ายเลย
ไปไปนอกเราจะเอาคนไปแล้ว
คนกินมันจะต้องกินอย่างนี้ ตรงนี้มันอาจจะมีเชื้อแต่ว่าตรงนี้มันไม่มีหรอกตรงนี้บางคนแบบเป็นอย่างแต่ว่าต้องดูผลหายนะคะ แต่แต่ว่าความน่าจะเป็นแต่เด็กเขาบอกว่า
ส่วนใหญ่ไหม
กี่ลูกครับที่เอามา ก็เอามาก็เป็นพันเลยนะ
ผลผล แต่เด็กก็บอกว่าน่าจะเป็น
มันไม่น่าจะไข่นะอาจารย์ไข่ได้ยังไง
แล้วทีนี้เนี่ย
โดยหลักไข่มันบริจาค
เด็กเด็กเขาบอกว่าน่าจะเป็นจากไข่เพราะว่า เขาเจอส่วนที่มันเน่าอยู่หลาย
ไปกินเตียงโตไปกินเตียงเดียว
ส่วนนี่คือส่วนที่เหลือแล้วค่ะ
ตอนนี้กำลังจะกลายไปที่ สันทรายตอนนี้มีเตียงอยู่ที่เพิ่มเข้ามาคือสันทรายห้าเตียง
มันเป็นไข่เปล่านี่หว่าเนาะ
คือเข้าไปไหว้เจ้าเราไม่รู้ว่าแก้บนเขาทิ้งไว้กี่วัน
ถ้าแบบไปที่อื่นเดี๋ยวต้องไปดูที่อื่น
ก็ข้อมูลคือเพียงแต่ว่าในใน เราต้องหาข้อมูลในอำเภอเมืองที่โรงพยาบาล
มันก็โอเคนะ
นี่คืออะไร